สวัสดีจ้า โอ้วันนี้พามาเที่ยวทะเลอีกแล้วนะคะ ฟังเสียงคลื่น ฟังเสียงคลื่นเสียงเรือ มีหอยมีปูให้ดูไหมเนี่ย มาชมบรรยากาศดีๆกับ แม่รัตนะคะ ว้าว สวยมาก สวยงามมากๆ ครั้งก่อนมาก็จะเจอปูเนาะ นี่แต่ถ้า ถ้าจริงๆเดินไปด้านโน้นก็ได้โน้นโน้นฝั่งไปด้านโน้น แต่วันนี้ไม่ไปก่อนนะคะ เดี๋ยวขออยู่แถวนี้ก่อน ไม่มีปูเลยเหรอ หาปูดูซิเผื่อเจอ อืม ไม่มี มีแต่หอยแบบนี้เต็มเลยอ่ะ เนี่ย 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 เรียกหอยอะไรก็ไม่รู้เหมือนกัน เนี่ย เต็มเลย เขาโต เขาโตได้แค่นี้เองนะคะ เนี่ย เขาโตเต็มที่ได้แค่นี้ ปล่อยเขาไป เนี่ยเขาจะอยู่ตามโขดหินเนี่ย ปกติน้ำเขาจะขึ้นสูงกว่านี้ แต่วันนี้น้ำเขาลง นี่ไหมนี่ หอย เนี่ย เขาจะเกาะตามโขดหินนี่ เนี่ย ใช่หมดเลยเนี่ย โอ้ย หอยอะไรใหญ่เลยดิ เดี๋ยวไปดูไปดู หอยอะไรอ่ะ เดี๋ยวนะ เดี๋ยวนะ อ๋อ เปลือก อ๋อ มันตายแล้ว มี มีปู มีปูเขาเอามาทำรัง นั่นน่ะเขาหดลงไปละ ปู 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 ปูอยู่ในนี้ แล้วมีหอยด้วย เนี่ย เวลา เวลาเขาเดินก็จะชึบ ชึบ ชึบ ชึบไปอย่างนี้ ไม่มีปูเลย ปกติมีปูนะ เนี่ยคนเขาจะมาเพาะเอาเอาหอย เอาตัวหอยในนี้ เราว่าจะมาดูปูไม่มีปูให้เราดูเลย มีแต่หอยตัวเล็กๆเหมือนเมื่อกี้ที่ให้ดูนะคะ ไปปีนขึ้น ปีนได้ไหมเนี่ย ได้สิ อึ๊บว้าว สุดยอดเลยสวยๆ ยังมองหาปูอยู่ ไม่มีปู ไม่เจอปูเลยวันนี้ ปกติปูจะเยอะมากเลย อุ้ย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  เดินกลับแล้วนะคะ เดี๋ยววันไหนเดี๋ยวค่อยไป ไปแถวอ่าวยนแถวอะไรแถวลาวัยแถวในหาด แต่ไม่รู้วันไหนนะ ว่างๆเดี๋ยวค่อยพาไปชมนะคะ วันนี้ก็มาแถวเขาขาดก่อน บรรยากาศดีๆ คลิปนี้ก็แค่นี้ก่อนนะคะ ช่วยกดติดตามกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้กันและกันด้วยนะคะ สวัสดีจ้า